ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอปัญหาอีกแล้วครับ เวฟร้อยสิบไอครับ ปัญหาคือเหยียบคลัตช์ไม่ได้ คือ อืม น่าจะลูกปืนกดคลัตช์แตกหรือเปล่านะ วันนี้เจอปัญหาอีกแล้ว วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะให้พี่ๆน้องๆดูกันนะครับเผื่อคนไหนที่เจอคือเหยียบคลัตช์แล้วไม่จาก หรือเหยียบคลัตช์แล้วมีเสียงอีดอีดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเดี๋ยวผมจะไปแกะให้ดูว่าอะไรมันเสีย แต่จากที่เคยเห็นมาส่วนใหญ่ก็เวฟร้อยสิบไอก็จะเป็นลูกปืนกดคลัตช์แตกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันจะใช่อย่างที่ผมบอกหรือเปล่าว่าลูกปืนตัวกดคลัตช์มันแตกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่ผมจะถอดนะครับทำการถอดเลยครับ เออ ส่วนใหญ่ที่เจอก็เนี่ยครับไม่มีอะไรครับว่าส่วนใหญ่จะเป็นลูกปืนกดคลัตช์เนี่ยแหละครับ ที่มันแตก เพราะว่ามันเป็นหวีกดด้วยครับ มันแข็งครับ แต่มันก็ไม่ได้แตกกันง่ายๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันๆก็อยู่แต่รถนี่แหละครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไรครับ ก็พามาดูข้อมูลหรือสาระกันดีกว่า ไม่รีวิวรถจะรีวิวอะไร เอ๊ะแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวได้รู้กันครับมันเป็นอะไร เผื่อพี่ๆน้องๆน้องๆท่านใดก็คือ เจอแล้วคือ จะได้รู้ทันจะได้ไม่ต้องไปตกใจอะไรมากครับ จะได้ถอดเปลี่ยนเลยเรามาดูกันครับ อ่ะจะได้แล้วทำให้ดูคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นข้อมูลเลยนะครับเนี่ย ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะนี่เรามาดูกันนะครับแป๊บนึงนะครับแน่นๆหน่อยนะครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งค่อยๆออกนะครับ ติดเลยมันเนี่ย อืมครับ ก็ออกมาแล้วครับ ก็ เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกครับตัวเนี้ยครับ ลูกปืนตัวเนี้ยครับ เนี่ยครับ นะ เห็นไหม จะเอาเดี๋ยวหยิบให้ดูแล้วว่ามันแตกมันเป็นยังไงครับ เป็นความรู้เลยนะครับเผื่อพี่ๆน้องๆคนไหน เจอปัญหานี้อยู่นะครับ เนี่ยครับ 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 คือ มันเหมือนแบบว่าถ้า คือเหมือนเราใส่หวีกดตัวเนี้ยครับ หวีกดตัวเนี้ย หวีกดตัวเนี้ยนะครับ คือเวลามันแข็ง ข้อเสียก็คือตัวเนี้ย ลูกปืนตัวเนี้ยมันจะแตก คือมันก็ไม่ได้แตกง่ายแต่ว่า มันก็แตกได้เหมือนกันครับคือเปลี่ยนบ่อยแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่มันจะแตกก็คือตัวนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ เม็ดตัวเนี้ยครับสามตัวเนี้ยเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย ส่วนใหญ่คือมีสองตัวมีลูกปืน ตัวนี้ ที่แตกแล้วก็ตัวนี้ ที่มันจะแตกก็คือ เปลี่ยนก็หายครับก็คือเปลี่ยนถ้าท่านพี่อ่าพี่น้องท่านใดถ้าเจอปัญหาแบบนี้หรือสายช่างถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับคือให้เปลี่ยนลูกปืนไปเลยหรือหรือไม่ก็เปลี่ยนพร้อมตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับก็ ผมรับประกันว่าหายแน่นอนครับก็คือปัญหาแรกๆเบื้องต้นที่เจอคือเหยียบคลัตช์แล้วมันไม่จากแล้วก็เหยียบคลัตช์แล้วมันไม่มีครับนี่ครับเบื้องต้นพี่น้องครับ พี่พี่น้องดูตัวนี้นะครับให้ดูลูกปืน ลูกปืนตัวนี้เลยครับ ลูกปืนกดคลัตช์ครับตัวนี้ครับ ก็ นี่แหละครับ ก็ คลิปนี้ครับถ้ามันเป็นความรู้หรือว่าอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ